สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ตุลาถึงวันที่หก เอ่อ พฤศจิกาเนาะ ซึ่ง เอ่อ นุ่น สัปดาห์นี้อ่านไพ่ช้าเนาะ ก็จะรวบให้ไปถึงสัปดาห์หน้าเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เรามาดูกันว่าการงานคุณเป็นอย่างไร การงานคุณโดดเด่นนะ การงานคุณโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูด การเจรจาการต่อรองนะคะ สื่อสารนะคะ ออนไลน์ ทำงานออนไลน์ ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดโดดเด่นนะคะ เอ่อ นักเขียนนะคะ งานอิสระโดดเด่นมากนะคะ ช่วงนี้คุณพูดอะไรคุณก็จะได้งานนะคะ ใช้คำพูดดีๆเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินค่อนข้างที่จะดี คุณจะสามารถใช้เงินตามใจไปเที่ยวไหนก็ได้ อาจจะหมดเงินไปกับการไปเที่ยว ไปดื่มสังสรรค์ ไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ไปผจญภัย แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เงินเนาะ เพราะคุณใช้เงินตามใจมากๆนะคะ ช่วงนี้ มีเยอะหมดเยอะนะคะ ก็วางแผนสำรองไว้นิดนึงเนาะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ มันเป็นเรื่องของโรคอะไรใหม่ๆที่เข้ามาเช่น มาไวไปไว ไอ้ปวดท้องกระทันหัน เวียนหัวกระทันหัน แป๊บเดียวก็หายนะคะ หรือบางทีจะเป็นอารมณ์ที่คุณเครียดง่าย อารมณ์แปรปรวน โรคซึมเศร้านะคะ ไมเกรนนะคะ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วย แล้วก็เอ่ออาจจะมีบางคนเนาะ รู้สึกเหมือนแบบ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกเครียด แล้วบางทีพักผ่อนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ เวียนหัวง่ายนะคะ เลือดลมไม่ค่อยดี มันจะเป็นประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ รู้สึกว่าคุณทำงานหนักมากๆ หรือคุณเองเนี่ยไปสนใจเรื่องอื่น ความรักก็เลยอาจจะยังไม่ได้พัฒนาไปไหน หรือบางคนเป็นคนโสดเนี่ย อาจจะเจอรักจากที่ทำงาน แต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของความรัก ทำให้ความรักของคุณเนี่ยคุณรู้สึกเหนื่อย หรือบางคนรู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่า ไม่อยากมีความรักแล้วนะคะ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณหรือคู่ของคุณเนี่ยทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กัน แต่ถามว่าประคับประคองกันไปต่อไหม ไปต่อ ไม่ได้ปล่อยมือนะคะ ไม่ได้ยอมแพ้จากความสัมพันธ์นี้ เหมือนพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะลุยไปกับทุกๆปัญหาด้วยกัน แค่ช่วงนี้เวลาที่มีให้กันมันน้อย อาจจะต้องหาเวลาพากันไปเที่ยวบ้าง หรือหาเวลาแบบว่าอยู่ด้วยกันบ้างนะคะ เพื่อปรับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น ให้มันหวานเหมือนเดิม หรือให้บรรยากาศในความสัมพันธ์มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งที่ควรทำเสริมนะคะ ก็คือ ช่วงนี้ให้คุณบริจาคน้ำนะคะ บริจาคเสื้อผ้านะคะ ให้กับเด็กยากไร้นะ อาจจะบริจาคเลือดนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เพื่อเป็นการเสริมเนาะ สีนำโชคของคุณนะ ช่วงนี้น่าจะเป็นสีทอง สีเหลือง สีฟ้านะคะ ฟ้าคราม ฟ้าทะเล สีเขียวประมาณนี้ ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะ วันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย